อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนอ่านะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะเรียนในหน่วยใหม่กันนะคะ หน่วยที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คือ ชุมชนและบุคคลต่างๆที่เด็กๆรู้จักนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นวันนี้เราจะมารู้จักเกี่ยวกับชุมชนก่อนนะคะ เอ นักเรียนรู้จักคำว่าชุมชนไหมคะ อ่ะชุมชนก็คือหมู่บ้านใหญ่ๆ หมู่บ้านหลายๆ หมู่บ้านอยู่รวมกันเราก็กลายเป็นชุมชนนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังความหมายของชุมชนนะคะ ชุมชนคือกลุ่มคนมาอาศัยอยู่รวมรวมกันในเขตหรือบริเวณเดียวกันนะคะ มีวิถีการดำเนินชีวิตที่คล้ายๆกันนะคะ มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันและอยู่ภายใต้ กฎระเบียบเดียวกัน อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ การที่เราอยู่ในชุมชน มีคนเยอะแยะมากมายนะคะอ่าสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่ในชุมชนนั่นก็คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนกฎระเบียบก็สำคัญนะคะอ่ะโอเค เรารู้จักความหมายของชุมชนไปแล้ว ต่อไปเรามารู้จักสถานที่สำคัญในชุมชนกันดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ สถานที่แรกอ่ะเดี๋ยวคุณครูขึ้นรูปให้ดูนะคะอ่ะสถานที่แรกนะคะ นั่นก็คือบ้านที่อยู่อาศัยอ่านะคะ ทุกคนก็จะมีบ้านเป็นของตัวเอง นักเรียนสังเกตสิคะ ในชุมชนของเรามีบ้านเยอะแยะมากมายไหมคะอ่าไม่ว่าเราจะออกไปตรงไหนก็มีบ้านผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกับเรานะคะอ่าต่อไปสถานที่ต่อไป คืออะไรคะอ่าโรงเรียนนะคะ ในชุมชนแต่ละชุมชนก็จะมีโรงเรียนนั่นเองนะคะ ทุกชุมชนจะมีโรงเรียนเพื่อที่ว่าให้เด็กๆหรือนักเรียนเนี่ยสะดวกในการไปโรงเรียนจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะคะอ่าต่อไปสถานที่ต่อไปคือโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ทุกๆที่จะมีโรงพยาบาลนะคะอ่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลหลักในตัวอำเภอ ส่วนในชุมชนของเราก็จะมีเป็น อนามัยนั่นเองใช่ไหมคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั่นเองนะคะ ที่เราไปใช้บริการเมื่อยามฉุกเฉินหรือเร่งรีบนะคะ ในเวลาทำการนะคะอ่ะต่อไปมีอะไรอีก เอที่นักเรียนผ่านทุกวันเลยก่อนมาโรงเรียน ที่เราเอาไว้ใช้ไปละหมาด อันนั้นเราเรียกว่าอะไรคะอ่ามัสยิดนั่นเองนะคะ มัสยิดของเรา มัสยิดมีไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ปฏิบัติศาสนกิจนั่นเองนะคะ ไปละหมาดนะคะ ละหมาดอะไรละหมาดวักกะตู ละหมาดรายออ่าละหมาดวันศุกร์ หรือจะปฏิบัติกิจศาสนาต่างๆ ได้ที่มัสยิดนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปมีสถานที่ไหนอีกคะอ่าครูขึ้นรูปให้ดูอันนี้ที่ไหนอ่าสถานีตำรวจนะคะ เวลามีคนร้ายหรือผู้ร้ายเราอ่าเวลาเราก็โทรแจ้งตำรวจ ตำรวจก็จะมาจับไปนั่นเองนะคะ ต่อไปคือ สถานีดับเพลิงนั่นเองใช่ไหมคะ เวลาเกิดเหตุไฟไหม้เราก็สามารถโทรฉุกเฉินไปที่สถานีดับเพลิงได้นะคะอ่าต่อไปต่อไปที่ไหนคะ อันนี้อ่าอันนี้คือตลาดสดนั่นเองใช่ไหมคะอ่าทุกอ่านะคะ หน้าโรงเรียนของเราจะมีตลาดทุกวันอะไร วันอังคารนั่นเอง มีตลาดสดใช่ไหมคะอ่ะโอเค คราวนี้เราก็ได้รู้จักสถานที่สำคัญหลักๆในชุมชนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยววันพุธคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับบุคคลในสถานที่นะคะบุคคลในชุมชนนะคะอ่ะในเมื่อเรารู้จักสถานที่ต่างๆไปแล้วนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเราคุณครูจะให้ทำในหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้แบบฝึกหัดในหน้าที่สิบเจ็ดอันนี้ให้นักเรียนเขียนทับภาพที่เด็กปฏิบัติตนในไม่เหมาะสมนะคะ นักเรียนดูในนี้อ่าเป็นรูปที่ไหนเอ่ยอ่าสวนสัตว์นั่นเองใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่ามีใครปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมบ้างในนี้อ่านะคะ นักเรียนลองสังเกตดูแล้วก็ทำมาส่งให้คุณครูนะคะอ่ะต่อไปหน้าที่สองหน้าที่สองนะคะอ่าหน้าที่สองให้นักเรียนทำอันนี้หน้าที่สิบแปดแบบฝึกหัดที่สองหน้าสิบแปดนะคะ อันนี้ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่เลยค่ะอ่าเหมือนรูปนี้คุณแม่จะไปไหนอ่าไปตลาดนักเรียนก็ลากเส้นไปตลาด อันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรคะอ่ามีไฟไหม้ครูบอกแล้วเมื่อกี้ถ้ามีไฟไหม้เราต้องเรียกอะไร รถดับเพลิงนี่ไงรถดับเพลิงนะคะนักเรียนก็ลากไป ต่อไปอันนี้เป็นยังไงคะอ๋อโจรขโมยกระเป๋านั่นเองนะคะเราก็ไปแจ้งตำรวจนะคะต่อไปอันนี้คือเป็นอะไรคะไม่สบายไม่สบายก็ต้องไปที่ไหนโรงพยาบาลนั่นเองอ่ะโอเคนะคะใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ